ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ
ไม่ฟังเราพูด เขาพะวงแบบ ยืดตัวตรงครับยืดตัวตรงครับสาธุครับสาธุยืดตัวตรงนะครับสาธุครับ ถอดหมวกด้วยนะครับยืดตัวตรงครับสาธุครับ ยืดตัวตรงๆนะครับไม่กล่าวครับ
สาธุครับ
เอาน้ำขึ้นถวาย เงินครับเงินเงิน เอาครับเอาวางไว้ที่อื่นเลยครับเงินเอาวางไว้เลยครับ
พี่เอาแต่ตังไว้
ยืดตัวตรงครับยืดตัวตรงไม่ต้องก้มกราบครับยืดตัวตรงๆยืดตัวตรงๆนะครับโทรศัพท์วางพื้นครับ ยืดตัวตรงๆนะครับสาธุครับ ฟังเลยครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เก็บทีหลังครับ วางข้างล่างครับมือถือวางวางวางสาธุครับ สาธุครับ
ครับด้านหน้านี้ก็มีญาติธรรมนะครับ ที่ทำมารอ ถวายขอพรหลวงตานะครับ
นั่งตัวตรงๆนะครับตัวตรงๆครับตัวตรงๆสาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุ สาธุครับ นั่งตัวตรงๆนะครับสาธุครับ ลูกของมาถวายตั้งตรงตั้งตรง โทรศัพท์วางกับพื้นวางกับพื้นวางกับพื้น สาธุครับ ยกน้ำขึ้นถวายครับ หมวกถอดครับ โทรศัพท์วางครับ อะไรซองในมืออะไรนี่ ไม่ไม่วางวาง
เอาวางไว้แล้วพนมมือพี่เอาวางไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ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 สตางค์ไว้ก่อนเร็วเก็บสตางค์ไว้ใส่กระเป๋าไว้แล้วมา
ไปไปต่อข้างหน้าเลย
มามารอเอาเอารับพรจากหลวงตาได้ใหม่พี่ อย่าจะเอออย่าได้อะตรงไหนก็ได้พี่
ไปไกลๆเลยครับไปตรงทางโน้นเลยนั่งรอเลย ครับสาธุครับสาธุ ไม่ถวายเงินนะครับไม่ถวายเงินนะครับ
อ่ะนั่นนะครับพี่ สาธุสาธุครับผม ยกน้ำครับยกน้ำด้วยครับ
หมวกด้วย เอาจับให้น้ำให้หน่อย เอามือจับให้น้ำด้วยจ้า
โอ้ เหงื่อ ตัวเล็ก อ่ะเข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อนครับผม โอ้น่าจะร้อนมากเลย นะครับเนาะ
รอตั้งแต่หกโมงเช้าเนี่ย
โอ้มารอตั้งแต่หกโมงเช้านะครับเข้าร่มเลยครับเด้อ อากาศมันร้อนนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านเนาะ คุณยายท่านพาตัวเล็กมารอหลวงตา เมื่อกี้นะครับเนาะ เปิดหมวกออกเหงื่อเปียกเลยนะครับเนาะ ตอนนี้จะเลี้ยวแล้วนะครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับตอนนี้เลี้ยวแล้วนะครับ เลี้ยวเข้าด้านใน นะครับอบตแล้วนะครับ โกสัมพีนะครับท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยง ที่นี่นะครับ
ไอ้ปองนี่แรง ไอ้ปองนี่แรงจัง
ไม่เอาไม่เอา เอาไว้เป็นมงคลที่บ้าน
พวงมาลัยเก็บไว้เป็นมงคลที่บ้านนะครับ ตอนนี้เลี้ยวเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลโกสัมพีนะครับโน้นะครับ หลวงตาท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยงนะครับที่นี่นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ ก็อย่างนานก็น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมง อ่าอย่างไวก็ไม่ถึงชั่วโมงนะครับท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยง
ยืดตัวตรงนะครับของยกถวายยกขึ้นครับ
ยืดตัวตรงไว้นะครับ
ยืดตัวตรงไว้นะครับ สาธุครับสาธุ สาธุครับ สาธุครับ
คนลุกเอาน้ำแกะเอาไปเป็นมงคลด้วยนะคะ ที่เมื่อกี้พันไปใช่ไหมคะ
สาธุครับสาธุ
วางได้เลยนะครับคุณลุง หลวงตาผ่านแล้ววางลงได้เลยนะครับ หลวงตาผ่านแล้ววางได้เลยนะครับ
ท่านนายกอบตครับตอนนี้ท่านเจ้าหน้าที่
ครับนี้ก็จะเตรียมสถานที่ ไว้ให้หลวงตานะครับท่านได้ พักนะครับนี่ใต้ร่มไม้ นะครับ
ก้อนนี้ท่าถือก้อนผมจะเอากระบะออกรถตู้
สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ท่านจะพักเช้านะครับช่วงเที่ยงที่นี่นะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะ หลังจากนั้นนะครับหลวงตาท่านก็จะได้ จะลุกทุดงจะริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับไปยัง อำเภอบางเจ้านะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับขณะนี้ญาติธรรม สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ครับก็ ผมก็จะไปหา ข้าว น้ำนะครับไว้รับประทาน อืม
ร้องไห้เลยนั่งร้องไห้เลย
หมูต้อย
ครับสวัสดี
สวัสดีครับนะครับ ไปหากินข้าวกัน
ครับ
นะครับ ก็จะได้ทานข้าวนะครับเนาะญาติธรรมทุกท่าน แล้วก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมนะครับหลังจากนั้น นะครับหลวงตาท่านก็จะจะริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ